สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาพบกับแอดหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม สำหรับแนวทางนะครับแนวทางวันที่ยี่สิบหกนะครับเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆก็ หลุดไปนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ ในรอบเช้าที่ผมให้ไป นะครับเด่นสี่เด่นศูนย์นะครับ หก หก แปดกับแปด เจ็ดนะครับผมไม่มีนะครับพี่ๆ ไม่มีนะครับ ส่วนรอบบ่ายนะครับที่ผมให้ไปหนึ่งกับแปดนะครับผมก็มาแค่มาแค่เด่นหนึ่งนะครับพี่ๆหนึ่ง หนึ่งผมไม่ได้จับคู่ให้นะครับก็มาในเด่นหนึ่งนะครับ ส่วนเลขล่างสาม สามก็ไม่มีนะครับพี่ๆนะครับ แล้วก็มา มาในรอบเช้าเนาะให้ศูนย์นะครับมาในรอบเช้านะครับผม นะครับให้บ่ายให้บ่ายออกออกเช้านะครับผม ก็สรุปแล้วนะครับผมแนวทางมาแค่ตัวเด่นนะครับเด่นหนึ่งนะครับผม ถ้าใครเอาหนึ่งไปจับวิ่งรูดก็น่าจะมาตรงๆนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ตัวเลขไม่ถูกใจนะครับผมไม่ต้องตามนะครับพี่ๆหรือว่าท่านใดนะครับรับชมแล้วตัวเลขถูกใจนะครับก็ตามได้นะครับแนวทางมีหลุดมีเข้านะครับผม สำหรับนะครับตัวเด่นในวันนี้ในรอบเช้านะครับ ผมให้เด่นไปที่ ศูนย์แล้วก็แปดนะครับผม สายวิ่งสายลูดนะครับผมฟันไปที่แปดนะครับ ศูนย์นะครับก็จะมี ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า นะครับผม แล้วก็เด่นแปดก็จะมี แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สาม นะครับผม แล้วก็ แล้วก็แปด หก นะครับพี่ๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในรอบเช้าส่วนในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายผมให้เด่นไปที่ สามแล้วก็เก้านะครับผม สามแล้วก็เก้านะครับ สายวิ่งลูด ผมฟันไปที่สองนะครับ เฮ้ยผมฟันไปที่สามนะครับพี่ๆผมจะเขียนเลขสามขอโทษด้วยนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับผมว่าจะฟันไปที่เลขสามนะครับ หรือจะมาสองนะครับผม ก็สลับจับคู่นะครับผมก็จะมีสลับเด่นสามก็จะเป็น สาม สองนะครับ สาม สี่ สาม ห้า สาม เก้านะครับผม ส่วนสำหรับเด่น เก้านะครับก็จะมี เก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า แล้วก็เก้า หกนะครับผม ส่วน ที่ผมจะเน้นให้นะครับสำหรับสองตัวนะครับพี่ๆสองตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับ รอบเช้าผมให้ไปที่ ศูนย์ ห้า แล้วก็ศูนย์ สองนะครับส่วนเด่นวิ่งแปดนะครับวิ่งแปดผมให้ไปที่แปด สอง แล้วก็แปด ศูนย์นะครับพี่ๆก็มีสี่คู่นะครับส่วนในรอบบ่ายนะครับในรอบบ่าย หลักๆก็จะเป็นสาม เก้านะครับ สาม สี่ เก้า ห้า แล้วก็เก้า สองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเน้นนะครับ ส่วนสามตัวนะครับพี่ๆสามตัว ในรอบเช้านะครับ ผมให้ไปที่ หก ศูนย์ ห้า หก แปด หกนะครับผมส่วนในเด่นสามมิรุที่สามนะครับ ผมให้ไปที่ ผมให้ไปที่หลักร้อยน่าจะเป็นเลขหนึ่งนะครับพี่ๆให้เป็นหนึ่งนะครับก็จะเป็นหนึ่ง สาม เก้านะครับ แล้วก็หนึ่ง ห้า เก้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับผมก็ขอให้คลิปแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะครับขอให้มาปังๆนะครับจะได้มี จะได้มีตั๋วเครื่องบินนะครับไปเที่ยวประเทศเวียดนามแล้วก็ประเทศลาวนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้เฮงๆกันทุกคนนะครับผมกับสวัสดีครับ